PickASound วันนี้นะครับเราจะมาทำนายนะครับกันในเรื่องหัวข้อที่ว่า อะไรนะครับที่จะช่วยคุณให้ดึงดูด คนรักนะครับที่มีพลังงานเดียวกันกับคุณเข้ามานะครับผมก็เดี๋ยวเรามาเลือกเสียงกันนะครับเลือกแล้วเดี๋ยวไปฟังคำทำนายกันโอเคนะครับเลือกเสียงกันได้เลยครับเสียงที่หนึ่ง เสียงที่สอง เสียงที่สาม ฟังอีกครั้งนะครับเสียงที่หนึ่ง เสียงที่สอง เสียงที่สาม เมื่อเลือกได้แล้วนะครับก็ไปฟังคำทำนายกันเลย เสียงที่หนึ่งนะครับเน้นไปที่การเปิดรับความรู้สึกใหม่ๆไปเจอกิจกรรมใหม่ๆทำอะไรใหม่ๆนะครับออกจาก safe zone ของคุณออกมานะครับจะทำให้คุณเนี่ยได้เจอกับความรักที่ลงตัวและพลังงานเดียวกันได้เสียงที่สองนะครับผมจะเน้นไปที่การปลดปล่อยอดีตปลดปล่อยบาดแผลเก่าๆออกไปนะครับอย่าไปยึดติดกับมันนะครับเปิดรับโอกาสใหม่ๆจากเพื่อนจากครอบครัวแนะนำมาก็เป็นไปได้นะครับจะทำให้คุณได้เจอความรักคนรักที่ใช่นะครับสำหรับเสียงที่สามจะเน้นไปที่การพัฒนาตัวเองนะครับอดีตในเรื่องความรักต่างๆมาให้คุณทบทวนแล้วนำมาปรับปรุงพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นเสริมเสน่ห์คุณมากขึ้นนะครับแล้วคุณจะดึงดูดความรักที่ใช่เข้ามาก็จบกันแล้วนะครับสำหรับทั้งสามเสียงนะครับก็ถ้าใครอะไรยังไงก็มาคอมเมนต์กันได้ฝากติดตามทุกช่องทางด้วยนะครับขอบคุณครับ